โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้รอดไปรอดครับสวัสดีครับโอ้ ควันแตกไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย อะไรอะ เป็นคลองบ่ โอ้ ตายตายตายแบบนี้ เกือบไปแล้ว เอา รอดหรือเปล่ารอบนี้ รอดหรือเปล่า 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 โอ้ย ไวไปไหมลูกเพ่ไวไปไหม เกือบเป็นขี่รถหนี เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปยานมัน ลมแค่นี้ไม่กลัววะสันเนี่ยพี่น้อง ผานไทยแห้งเป๋ไปใส่ดี อืม โอ้ย มันเป็นคอกได้ลูกพี่ ห้องใส่ไก่ไว้จักพี่น้องอยู่หัน
ไปยังมาอวยพอดีเลยเอากันเนาะ
อืม เอ้ย รถมันแรงไงพี่น้อง เสียงรถคันนั้นก็บ่ได้ยินปานใดดอก โอ้เอา เฮ็ดดี โอ้ ฝั่งหนึ่งไก่ข้อง ฝั่งหนึ่งติดสาเอาเฮ็ดดีครับพี่น้องหน้าน้ำหน้าน้ำ
นี่ปั๊บระดับ
โอ้ถมบวกให้น้ำแล้ววะ
ตัว โอ้ตัวมียังเลยพวกมัน ผมไม่จอดตั้งเรียบร้อยแล้ว
แม่น ปรับหน้าแบบใหม่พี่น้องเลย
โอ้มีแห้งไอ้พ่อ โอ้รับระดับไอ้พ่อ
อืม ไอ้ขี่ลงไป เออ หน้าจุ่ม อือ บวกอิหยังแล้วอยู่หั่นแต่กะโลมอีหลีเด้
ลมเลย
มันบ่แม่นบวกได้เนี่ย ไอ้
โอ้ วัดมาเลย
รถข่อยถอยบ่ขึ้นเลย ขึ้นมาวู้รถหน่อยข่อย โอ้ย โอ้ลมเบิดแย่เลยตัวนี้
ว่าถ้าได้ขาดจะขาดวัดเลย ว่านาจุ่มเลย โอ้แค่น้อยนี่จุ่มมาทางขึ้นไปแล้วบอก ผมที่ทางขึ้นได้อาจารย์
<laughs> เว้ยขึ้นน้ำพีก็ได้เห็นแต่ลงลงน้ำพี
วันนั้นก็เย็นทองเลย
เออห้องเท่านั้น
พวกตัดใหม่ไว้แม่
แม่แม่
ทองใส่
พูดข้างคนกระเสียว
โอ้ใส่ตาเด็ก
โอ้ยฟ้องใส่ไก่เลย อือ
โอ้ โอ้ยความใส่ ข้าวเยอะ
นี่ขึ้นได้
ทางเป็นทางเดียวด้วยกัน โอ้เดี๋ยวผมถึงแกง ที่ไล่ที่สองให้
เกือบแม่นส่วนกันนี้ ให้ตัวเขาส่งหลุมมาให้เบิ่งก่อน โอ้เฮ้ย นี่เอาไปถอยเอาไหมล่ะ
ไอ้ย่อมย่อม
โอ้ย่อมบ่
ไอ้ผมมาเวียงน้ำข้องไก่ไก่นี่
เอา เฮ้ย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  ของนั่นลูกพี่เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหวาดเสียวสุดๆถอยผิดชีวิตเปลี่ยนได้หัวหน้า
โอ้ยแม่งบอกกูพัก
ขึ้นได้ไม่ได้
หัวได้บัตร คนน่ะ น่ะ
อือ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วพี่น้อง ถอยขึ้นไหมเรียบร้อย หมดติดมือไปอีก
ไม่มีอะไรอยู่นะพี่
เออมันนี่ขึ้นได้อยู่ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ติดจำมั่ม
ร้อยแล้ว ห้างเป็นน้อยอยู่หันเนาะ
บ่มีถ้า อยู่นี่เป็นยัง
มันเป็นพ่อมแสนแสบผู้ทันที่แต่ว่า
ฉันบ่เลิกได้ซื่อ
เออ
เอาเอาคันนั้นมาติดน้ำกันอีก ได้ท่าละบาดนี้
ไอ้โยนมีทั้งง่อยทั้งเถิก ไปไม่ขึ้นมาครับหา
เป็นหลุมอีหยังเลยอยู่นี่ เอา เดี๋ยวเอาพลัง เอส พี มา ให้สุดท้ายข้องสุดท้าย
เอามวยจัมโบ้นะครับ แม่ตอนนี้ มาครับ
เอาเอา
โอ้
เอาเอาเอา
มั่ว
เอาเอาแบบใดอีก โอ้แล้วว่าตำกันขึ้นแล้วว่า เฮ็ดจังได
เฮ็ดจะได้บาท
โอ้บิดแนวนี้เลยบ่
นี่เออไป
โอ้
ต้องทานเก่า ไม่จะยอมครับ
เอาเอาไหม เออ โอ้ เออ โอ้ เอา อืมอู้
แม่ที่ดินสาเสียตากล้องแล้วครับ
เรียบร้อยอีกแล้ว มาไหม
มองมากลมก็แย่งเลย โอ้โห เป็นย่อ
ขึ้นบอที่นี่แต่ว่าเอียง
ตำมวยขึ้นมามีได้กี่บาท
แต่ว่าเอียงคักละรอบนี้
เบิดแปรละหล่อครับพี่
อืม มีตำส้นถอยขึ้นข้างหลังมีน้องมานี่ ระดับอาจารย์เขาสิบอก ยืนใส่หมดตัวนี้
ว่าเอาตัว โอ้ขอขึ้นได้ก็
โอ้ดึงดึงกับพี่น้องมาเนี่ยเอา เออ เออ โอ้แต่ว่ายากอยู่พี่น้องระดับอาจารย์เขาว่านะ ตำขึ้นดีกว่านะครับ นะต้องว่าแต่ตัว
โอ้มันลมเบิดไงเด้
ดึงนี่บ่ค่อยขึ้นดอกพี่น้อง ตำทรงเลยครับเอา
นี่ครับ นี่ครับไปพูด แล้ว
เออ เออ
ไอ้ขั้นมันเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นคนที่ต้อง
เฮ็ดจังไดตำอีกบ่ เอาตำมาอีก เป๋ลงไปเรื่อยๆ
ไปเลย
อืม เอา เกือบวิด
อันนั้นเป็นเรื่อง จังหวะที่เราโค้งที่
มาขึ้นน้ำพีลูกพี่มาขึ้นน้ำพีมันยังโหด
ห้องใครเนี่ยอาจารย์ทั้งหลัง
มาขึ้นทั้งพี่ยังมาห่วย
นั่นก็ได้อยู่โมกล้าฮักนะ
มันต้องเดินเสียงไปหุ่นหน้าโอเค
เดินมาบวก
เอา ไว้พอกันอีกคลิปหนึ่งหรือเปล่า หรือจังไร
ได้บ่
บ่ได้มันเขินก่อนหรอ
ว่านี่ได้บาทกินทั้งนี้ได้บาท
เอามา อู้ เฮ็ดจังไดบัดนี้